สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลองเล่นเน้นสนุก วันนี้เราอยู่กันในเกม Dark Nemesis Infinite Quest นะครับ ก็เป็นเกมที่เพิ่งเปิดให้ทดสอบเล่นนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมแนว Action MMORPG นะครับบนมือถือนะ แล้วก็ ตัวเกมเนี่ยตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชันทดสอบอยู่นะครับ จะเปิดให้เล่นจริงๆในวันที่ 11 กันยายนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ สามารถเล่นผ่าน ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ iOS เนี่ยเล่นผ่าน TestFlight นะ แล้วก็ Android เนี่ยก็โหลดผ่าน Google Play Store ได้เลย เดี๋ยวพี่ลุงนะครับจะให้ลิงก์ใน Google Play Store นะครับในใต้คลิป Description นะครับ โอเคครับผมไม่รอช้าเราไปเริ่มกันเลย แต่ก่อนเริ่มก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคโอ้โหดูภาพดิ โอ้ยภาพนี่คือแบบ สวยงามมากเลยนะ เป็นเกม MMO ที่ภาพค่อนข้างจะสวยมากนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวอะไรตัว Warrior เหรอโอ้ดูทำ damage นะครับ เป็นตัว Warrior เนี่ย damage นี่เต็ม 5 ขีดเลยนะครับ Survivor เต็ม 4 ขีดนะ Burst Damage 3 ขีดครึ่ง นะครับ AOE 2 ขีดเองแสดงว่า skill AOE น้อยนะครับ แล้วก็ดู skill ตัวบนนิดนึง ไอ้ยา โอ้ยอย่างเท่ โอ้โห ภาพอย่างเท่ นี่คือนักฆ่าสายฟ้านะครับ ก็คือ Assassin เนี่ย อ๋อบอกก่อนนะครับ พี่ลุงลืมบอกไปนะว่าเกมนี้เนี่ยมีภาษาไทยด้วยนะ ภาพอย่างสวยเลยนะครับ ดูแบบโอ้โหดูปีกดูอะไรนี่แบบดูอลังการมากนะ เอาละครับสำหรับ Assassin นะครับ ก็จะมี damage เต็ม 5 ขีดเหมือนกันนะ Survival น้อยมากเลยนะครับ แล้วก็ Burst Damage น้อยมากเลยนะ น้อยสุดๆนะ มีอะไรบ้างครับเนี่ย มี3สายนะครับ มีนักฆ่าสายฟ้านะ นักฆ่าเงามืดนะครับ อ๋อ ในหนึ่งอาชีพเนี่ยมี3สายนะ ซึ่งแต่ละสายเนี่ยก็จะมี stat ไม่เหมือนกันนะครับ งั้นพี่ลุงขอกลับมาดู Warrior อีกนิดนึงนะ Warrior นี่คือแบบมี3สายเหมือนกันนะ ผู้บุกเบิกนรกอ่ะ อันนี้คือนักดาบคลั่งเลือดนะครับ นักดาบคลั่งเลือดนี่น่าจะเป็นแนวแบบตัวแท้งนะ เพราะว่า sustain เยอะนะครับ แล้วก็วานคิลี่ลุ่งอรุณ นะครับ วานคิรี่ลุงอรุณเนี่ย Survivor เพียบเลยนะครับเต็ม5หลอดเลยนะ ถ้าจะเล่น damage จริงก็พี่ลุงก็น่าจะต้องเล่นเลือกผู้บุกเบิกนรกนะครับ มาเรามาดูอาชีพต่อไปกันครับอาชีพต่อไปคือ โอ้โหดู ตัวละครอย่างเท่นะครับ เป็นตัวอาชีพระยะไกลนะเกมนี้อาชีพระยะไกลเป็นตัวปืนนะครับแล้วก็เป็นแบบ เป็นเหมือนแบบ robot นะ แบบว่าชุดนี้ออกแนวไฮเทคนิดนึงนะครับ robot สาวนะครับ ก็เป็น โอ้โหดูแบบ preview นะครับใน skill นะก็มี skill แบบเป็นกลุ่มค่อนข้างจะเยอะนะ AOE นี่4ขีดเลยนะครับ damage เยอะมาก แต่ว่า Survival น้อยนะครับแสดงว่าค่อนข้างจะตายง่ายนะ แล้วก็มี Burst Damage แล้วก็มี Sustain นะครับประมาณหนึ่ง นะครับส่วนอันนี้เป็นปีศาจสาวนะครับ Burst Damage สูงมากนะครับ ในขณะที่ AOE เนี่ยก็กลางๆนะ น่าจะประมาณสัก3ขีดครึ่งเนี่ย แล้วก็ Sustain ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สุดท้ายคือปีศาจฝันร้าย นะครับเหมือนว่าอาชีพ ระยะไกลเนี่ยจะเป็นตัวโจมตีที่ มี skill หมู่ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าทั้ง3สายเนี่ย AOE เนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะ เอาละครับ สุดท้ายอันนี้น่าจะเป็นนักเวทนะครับ นักเวทเนี่ยก็จะมี3โอ้โหดูแบบ ยังสวยอะดูปีกนะครับ ดูปีกแล้วก็ดูแบบ ดูเครื่องแต่งกายนะโคตรเท่เลย Queen Chaos นี่ครับ โอ้โห damage เยอะมากนะอาชีพ Queen Chaos นะ Burst Damage สูงมากนะครับแต่ว่า Survival น้อยนะแปลว่าอาชีพนี้น่าจะตายง่ายประมาณหนึ่งเนี่ย Time Lord นะครับโอ้ Sustain เยอะมากเลยอะนะครับ Sustain เยอะมาก Sustain นี่น่าจะเป็น skill ที่แบบ skill แบบพวกแบบ CC หรือว่า skill อะไรอย่างนี้หรือเปล่าพี่ลุงไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเคครับพี่ลุงเลือกได้แล้วพี่ลุงน่าจะเล่น ตัว Warrior นะครับเพราะว่า Warrior เนี่ยค่อนข้างจะเท่นะ แล้วก็เป็นตัวที่มี damage เยอะนะครับแล้วก็มี Burst Damage ค่อนข้างเยอะนะครับโอ้โหดูปีกดิเป็นแบบพลังไฟแบบสุดยอดอะ AOE น้อยนะแต่ก็ไม่น่าจะเป็นไรนะคือ damage แบบเต็ม5ขีดอะ ไปครับเดี๋ยวพี่ลุงสร้างชื่อไว้ก่อนแล้วกันนะ นะครับปกติพี่ลุงจะเล่นตัวแบบตัวปืนหรือปกติพี่ลุงจะเล่นตัวธนูนะแต่ว่า คือเกมนี้ Warrior มันเท่ขาดใจจริงๆนะครับ จัดไปครับผม มาแล้วครับ
We slowly began to forget the old prophecy.
ว้าว มี story นะครับ ขอดู story นิดนึงแล้วกันนะครับทุกคน
We cling to foolish hatred embodied by war.
หมกมุ่นอยู่กับสงครามแห่งความโกรธแค้น
Mortals blindly rush towards their own doom,
มนุษย์เดิน ทางเข้าสู่อโลกาวินาศอย่างไม่รู้ตัวและ
blissfully unaware of what the Goddess of Light has in store for them.
ไม่รู้ว่าเทพธิดา กำลังจะล่มสลาย
The Crystal of Light, separated from the Goddess, drifted listlessly through the timeless abyss.
คริสตัลแสงแห่งเทพธิดาได้สูญหายไปและล่องลอยเป็นเวลานาน
The deep frosts found the crystal
ในที่สุด ก็ถูกค้นพบโดย
and displayed it in their museum.
เผ่าเทพเหมันและถูกนำไปจัดแสดง
Yet the Raven cult covetously eyes the crystal from the shadows.
ในพิพิธภัณฑ์ อย่างไรก็ตามลัทธิบูชาอีกาเป็นที่ ต้องการ
Once again, the flames of war shall
ไฟแห่งสงครามครั้งใหม่กำลังจะจุดประกายขึ้นอีกครั้ง
burn.
มาแล้วครับเปิดตัวครับ Dark Nemesis ครับ Infinite Quest นะไป ข้าม story ไปครับมีอารัมภบทด้วยนะ ว้าโอ้โหกระโดดชนแบบกระจกแบบเท่ๆ แล้วกระโดดลงมาตรงนี้เลยครับอ๋อนี่มันเป็น tutorial นะครับเราจะได้เห็น tutorial ไปพร้อมๆกันเลยนะว่าเกมนี้มี tutorial ที่ดีหรือเปล่า ทางซ้ายมือนะครับก็เคลื่อนที่ด้วยมือซ้ายขวามือก็คือ โจมตีและปลดปล่อย skill นะครับ มีให้ดูด้วยนี่โอเคนะครับฟันป้าบป้าบป้าบ
This is carnage. What evil hides in these shadows?
ใช้ skill ได้ไหม
Flex my muscles on you?
โดนล็อกอยู่นะครับ skill ทั้งหมด
<laughs> What a waste.
I'd rather die than see the Crystal of Light fall into William's clutches.
ไปลุย
You monsters want it? Come and get it!
นี่ปลด ล็อกมานะครับ
I will protect you, Lina!
ใช้ skill ใส่เลยนี่ชน เข้าไปครับตายเลยเห
You're hurt, Lina.
รอ
It's not safe here. You must leave now.
เธอบาดเจ็บนะ
What are you doing wasting my time?
<laughs> รู้อยู่แล้ว
William took the Crystal of Light. Go stop him!
วิ่งชนเลยครับ
Now! Watch out!
อุ้ย
The spells those Raven mages cast are deadly!
วักเวทเลย ชนทีเดียวครับปิวหมดเลยครับ โหดจัด มา หวดดีครับอ๋อมี skill ใหม่มาแล้วกดดีครับ
What is this? An organized attack!
โอ้โห โดดสับ
Feel my blade!
พุ่งชนเข้าไปครับฟันดิฟัน ยา เรียบร้อยครับโอ้ โหตายเละเทะ
The Rainbow Bridge is up ahead. William is there. Take Kirill and go!
เฮ้ยมีสัตว์ขี่ด้วยดูแบบฉากประกอบดิโห
The crystal belongs to the Raven cult.
ยัง สวยอะ
Don't think you universe peacekeepers can just have it.
เกมนี้ ทำภาพสวยเกินไปหรือ เปล่าเนี่ ย บอสมาแล้วพุ่งเข้าไปชนครับ โดดทุบ
You call that a weapon?
ปัง ฟันเข้าไปครับ
How
ยืนแรกยังได้ครับ
dare you challenge?
สบายมาก
You aren't worth my time. Come forth,
เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือเป็น
Mirrored Demon. I prepare this.
เนื้อ เรื่องแล้วนะ
<laughs>
โอ้สร้างภาพเนื้อเรื่องก็ยังดูโอ
Kirill, harness your powers and help our guardian.
เคนะมาครับบอสตัวจริงอ่ะนี่ครับมาข้างหลัง กระโดดสับปังเรียบร้อยครับ โอ้ยเดินหนีเดินหนี เดินหนีมาฟันข้างหลังครับชนเข้าไปครับ หวดเข้าไปเรียบร้อยครับ กดข้ามเนื้อเรื่องเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะ เอาละครับ นี้ก็เป็น tutorial นะ เกี่ยวกับ quest นะครับ
I'm alive because of you. But I have bad news.
ข้าม story ครับ
The crystal,
quest สำเร็จ
William still has it.
Guardian, I assume you had no problem recovering the crystal?
ข้ามเนื้อเรื่องไป เวล3เรียบร้อยจ้า
So, I heard you saved Lina.
นี่คือเคลียร์
Did you know that Kirill is a special being called a spirit?
แคมเปญ ศึก 1-1
They bond to a person for life and are able to transform into a most powerful weapon.
I saw the spirit's strength.
วิ่งไป ครับ
It was incredible. How much more powerful I'd be with a spirit of my own.
อียาเมื่อกี้นี้ แบบมี คนใส่ชุดเฮ้ยโคตรเท่ โอ้โหดูฉากข้างล่างที่เป็นแบบทางเดินแห่งแสง สุดยอดไปเลย โอ้โหนี่คือแมปนี่คือขนาดเป็นแบบแผนที่นะเป็นแมปนะครับดูอลังการแบบสุดๆเนี่ย ไปครับ บทที่1แผนการของ วิลเลียม
The owner is Don Rhino. He's the local tyrant in Mirror City.
มา
He's powerful and unforgiving
ต้องเอาชนะให้ได้นะครับ
and somewhat tight-lipped.
แล้วก็ HP เหลือเยอะกว่า 10% แล้วก็ ต้องใช้เวลาเคลียร์เร็วที่สุดนะครับ ต้องเคลียร์ให้เร็วกว่า180 วิ โอ้ ใช้ skill ครับ
You think these
นี่โอ้โห
will slow me down?
โอ้โห นี่มันคือ skill สำหรับ
Outnumbered, but clearly not outmatched. You're earning the reputation of a true guardian.
ฆ่า หมู่ชัดๆ
You stampede onto any part of my territory, you die.
บอสมานะครับ พุ่งเข้าไปครับเป็นการหลบ skill บอสไปในตัว กระโดดทุบเข้าไปครับ เดินหลบนิดนึง พุ่งเข้าไปทีครับ บอสอ่ะหมุนนี่ครับปึ๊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 บโอ้โหเรียบร้อยเป็นไง อย่างมันเนี่ยครับ เดินเก็บของเดินเก็บของแต่จริงๆไม่ต้องเดินก็ได้นะ
Show me mercy! It's William you want to know about?
ข้าม เนื้อเรื่องไปเลยครับ
Okay. He was last seen in the Shadow Market.
มาครับเลเวล4ครับ แล้วก็อันนี้เป็น mission เนาะ เป็น mission รับสัตว์ขี่ด้วยนะ โหโคตรดี กดสวมใส่ไปเลยครับ
So I heard that big dumb rhino mention the Shadow.
กดตรงนี้นะครับมันจะได้ไม่ต้องถามบ่อยๆนะ
But it doesn't make any sense.
กดสวมใส่ของไปเลยครับ
Why would William train his assassins there?
ไปครับเราก็จะวิ่งตาม quest ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเกมนี้มันก็จะเป็นแนว MMORPG นะครับ
Guardian, I have terrible news. Fenrir was taken by the Mantis assassin.
ตอนนี้ก็ลองวิ่ง quest ไปเรื่อยๆก่อนสักพักหนึ่งนะ
Please, please do whatever it takes to get him back.
เพื่อดูว่า จะมีระบบอะไรอื่นๆอีกหรือเปล่านะครับ MMORPG ส่วนใหญ่ก็ น่าจะถ้าจะต้องสุ่มเนี่ยกาชาน่าจะเป็นตู้อาวุธนะ
Guardian, Fenrir is being held by the Mantis assassin. They're up ahead on that ship. Hurry!
ไปครับ ลุย
Intruders! Kill them all!
มา อยากได้เสียเวลาสิครับ
The Ravenclaws have always tried in vain to study the spirit, but I never thought they'd actually steal Fenrir.
เอา โถ นี่ไง การกด skill แล้วกดทิศทางนี่มันจะแบบว่า เป็นการหันหน้า skill ด้วยนะ อย่างนี้นะครับ พุ่งเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็หมุนครับ เป็นไง โหดจัด ฟันเข้าไปครับ เอาตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงนี้ พุ่งชนเข้าไปครับ รอให้ครบนะแล้วก็หมุนทีเดียวครับ มาแล้วบอส Mantis Assassin เนี่ย
This is my tribute to Lord William. How
พุ่งชนครับ
dare you try to take him from me?
กระโดดฟันเปรี้ยงเขาให้ครับแล้วก็หมุนครับ พุ่งชนอีกที เรียบร้อยครับโอ้
Don't be afraid, little cub.
โห ชิ วๆเลยนะ
You're safe with me. Let's go home.
นี่เราก็ทำ quest นะครับ ได้สัตว์ขี่มาแล้ว ไป กลับเมืองครับ เรียบร้อยมี tutorial สอนนะครับว่าเราเคลียร์2อันนี้เราก็จะได้สัตว์ขี่ที่เป็นเฟนเรียนะ ตอนนี้เราก็ยังดูอะไรไม่ได้มากนะครับ ก็ต้องค่อยๆตาม tutorial ไปเรื่อยๆนะ
William was not at the Shadow Market. We were tricked.
Look, Fenrir is thanking you for saving him.
นี่ เวล6แล้วครับ เวล11เนี่ยขวามือจะเป็นฟังก์ชันบอกนะครับว่าเวลอะไรจะปลดล็อกอะไรนะ เวลต่อไปคือเลเวล11ก็จะปลดล็อกนะ นี้คือ Spirit ว้าวโคตรเท่นะครับกดใช้เลยครับ มันโอ้โห เฟนรีเหรอ เป็น Resonance อาวุธนี่ครับหลังจากเปิดใช้งานสปิริตแล้วจะได้รับ skin สัตว์ขี่นะครับ แล้วก็ skin อาวุธที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ได้ stat buff มากมายด้วยนะ อันนี้คือการอัพเวลสัตว์ขี่นะครับคืออัพเวลสปิริตนั่นเอง นะขอดูอันอื่นกันได้ไหมโอ้โหดูอันอื่นไม่ได้เลยอ่ะโอ้อยากดูอ่ะ มันมีสัตว์ขี่เยอะมากเลยนะมี Phoenix นะครับ Cyber Phantom โครงกระดูกมังกรนะ โหแต่ยังดูตัวอะไรไม่ได้นะครับเสียใจอ่ะ กดขี่ตรงนี้นะแล้วก็ว้าว ตรงนี้เดี๋ยวแอบไปดูหน่อยได้ไหม ขอแอบดูสปิริตนิดนึงครับ ลองดูสปิริตตัวอื่นๆนะ โอ้ยยังเท่ อันนี้คือชิ้นส่วน Phantom นะอ๋อเป็นแบบมอไซค์เหรอ โอ้ย แล้วตอนที่มันเป็นดาบมันจะเป็นยังไง สถานะอาวุธ พอเป็น Phantom อาวุธเป็นอาวุธปุ๊บ ว้าวโหดูดาบ อย่างเจ๋ง อันนี้คือมังกรนี่ครับโอ้ย โอ้ดาบมังกรอย่างเท่ ดูแบบดุดันแกร่งกร้าวนะครับแล้วพอไปดูแบบตอนที่เป็นบุกสปิริตนะ สัตว์ขี่นะครับโหมังกรเป็นไง นี่ไดโนเสาร์ครับ อันนี้คือตัวอะไรนะ ลิเวียธานครับ โอ้โหดูสีแบบ โอ้โหต้องชมกราฟิกเกมนี้จริงๆนะ เบฮิมอสโอ้โห โคตรเจ๋ง ชิ้นส่วนของ เมคาเบร์ เมคาเบร์นี่คืออะไรอ่ะหมีแบบหมีหุ่นยนต์น่ะ Ancient Golem นะครับ ก็ยังไม่เท่าไหร่นะมังกรเท่กว่า ชินบีส นี้น่าจะเป็นแบบ A บวกและ พรมอ่ะ อาลาดินมะเนี่ย เมื่อกี้นี่คือแบบตัวพวกมังกรอะไรนี่จะเป็นแบบ S บวกนะ นี้กลับมา เฟนรีนะครับ ตัวเดิม เนาะ โอเค ไปครับ เดี๋ยวเราไปทำ quest ต่อไปนะ
You now have your first spirit guardian. Simply majestic.
วิ่ง quest ต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่ลุงจะตัดไป นะจุดที่ มีเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวพี่ลุงตัดไปนะ ฟังก์ชันตอนที่แบบปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ๆได้แล้วนะครับ <coughs> เอาละครับ พอเลเวล8นะครับ ก็จะปลด ฟังก์ชัน skill ขึ้นมานะ เราก็จะสามารถ up level skill ได้นะครับ skill เราสามารถกดตรงนี้เพื่อ up level ทันทีทั้งหมดได้ด้วยนะ นี่ก็คือ skill นะครับ ซึ่งก็จะมีท่าให้ดูด้วยนะ อันนี้คือ3 skill ที่ได้มานะครับ อันนี้คือ skill ที่ยังไม่เคยได้นะครับ โอ้โห โอ้โห แล้วก็ skill นี้นะครับ เอฟเฟกต์อลังการมากเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ skill ท่าไม้ตายแน่เลย โอ้โห สุดยอด สุดยอดจริงนี่ครับ ส่วน skill อื่นๆเนี่ยก็จะปลดล็อกเมื่อเลเวล39 นะ 39 กับ 48 นะครับ ทีนี้ก็ skill แรงขึ้นแน่นอนครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ แล้วก็ไม่พี่ลุงไม่อยากให้คลิปนี้ยาวเกินไปนะครับ พี่ลุงก็ ขอจบเอาการแนะนำเกมนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น ใครที่ชอบเกม MMO ที่แบบเป็น Hack and Slash นะครับ ก็คือแบบต่อสู้แบบมันๆนะ แล้วก็มีกราฟิกที่ค่อนข้างอลังการแล้วก็สวยมากนะครับ พี่ลุงก็แนะนำให้เป็นลองเกมนี้นะ เพราะว่าเป็นเกมที่กราฟิกดีมากจริงๆนะครับ แล้วก็มันก็จะเหมือนความยากง่ายในการเล่นเนี่ยค่อนข้างจะง่ายนะ เพราะว่า quest นะครับ หรือว่า tutorial นะครับ ที่เราดูด้วยกันมาประมาณสัก10กว่านาทีที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่า มี tutorial ให้เห็นตลอดนะครับ การเล่นเนี่ยไม่มีสะดุดหรือว่าติดขัดเลยนะ มี tutorial บอกตลอดว่าต้องไปอย่างนี้ต้องกดตรงนี้นะครับ ต้องอัพอะไรเพื่อจะได้อะไรขึ้นมานะครับ ก็ต้องบอกว่า ทั้งการเล่นนะที่ค่อนข้างลื่นไหลนะครับ แล้วก็กราฟิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามก็ เลือกเอาตามที่ชอบได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ ว่าเกมนี้สนุกหรือไม่สนุกนะครับ จนกว่าจะได้ลองครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย